ตีว่าตาตี
อ้าวเริ่ม
Noori-san, you have done a lot in your career,
นุ ช
เก่ง
you are
ควาย
เออเก่ง
How do you do
เดี๋ยวมันไม่เปิดเองค่ะ
nobody has been able to do and stop
บุตรเอง
นี่อะไรคะ
แมว
แมวเก่งค่ะ
ควาย
กวาง
ควาย
นี่อะไรคะ
รถรถ
เออ
คาเฟ่
elephant ช้าง
คาเฟ่ทาน
นี่อะไรคะ ลายอะไร
ไลโต้
lion สิงโต
แพะอจิต
อันนี้อะไรคะ
ู เออุ่น
tiger
ไฮโต
เสือ
เล็กยอดียา
tiger เสือ
ยิง
monkey ลิง
จี
นี่อะไรคะ แห่แห่
อะไร
นี่อะไรคะ นี่อะไรคะ
ยิงมันยิงโคตรหมา
ม้าอะไร ม้าอะไร
เนื้อยาย
ม้าลาย อะไรเอ่ย มีเขา มีหู มีหู อะไรล่ะ
คุยนี่
มีหู อะไรล่ะคะ มา นี่อะไรคะ
ยีราฟ
ยีราฟ
ตาตาอยู่
อะไรนะ
ตา
ตาดำๆอะไร แพนอะไร ตาเป็นสีดำๆ แพนอะไร แพน
ตา
แพนด้า นี่อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ทอดหมา
ทอดม้า
ทอด
ถูกต้อง นี่อะไรคะ เดี๋ยว มานี่ก่อนเร็ว
อะไร
นี่อะไรคะ <coughs> นี่อะไรคะ บอกมามีก่อน
บิด
เป็ด ดัก
บิด
เป็ด
รถอีก
นี่ล่ะ
กิน
ฮิปอะไร
จิโบ
ฮิปโป อะไรคะอันนี้ กระโดด กระโดด
ยิงยิง
ไม่ใช่ลิง อะไรนะ แคงอะไร
ให้เราอยู่
แคนการู
หมูไก่
หมู
หมู
นี่อะไรคะ เอ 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 เอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ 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 อะไร
หมู
ไก่
ไก
นี่หมูไหน
่
หมูทำยังไง หมู หมูทำยังไง หมู ทำที่หน้ากล้อง เออหมูอุดอุดหมูอุดอุด
ยังไม่หนวด
มีอะไรคะ
เพชร
มีอะไรคะ
จะตาจิ้งผัก
กระต่ายกินผัก ผักอะไรคะอันนี้
ผักไข่หยด
แครอทใช่ อันนี้อะไรคะ มีอะไร มีหนวดอะไร
หนวด
อะไรมีหนวด
แพะมีหนวด
เออ เก่งมาก ถูกต้อง เก่ง ยาย่าเก่ง
บทสรุปการ